สวัสดีค่ะ ลูกตาลจากร้าน LOOKTARN SALON จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ลูกตาลมีเคล็ดลับในการดูแลผมหลังจากยืดไปแล้ว ให้ผมตรงสวยสุขภาพดีนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ หลังจากยืดไปแล้วนะคะ เราควรเว้นในการสระผม 2-3 วันนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำยาเราทำงานได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และการสระผมควรใช้น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ไม่ควรใช้น้ำที่อุ่นเกินไปหรือร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผมเราแห้งเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อ 2 เลยค่ะ เราควรเลือกใช้ชุดแชมพูนะคะ ที่เหมาะกับสภาพเส้นผมหลังจากที่เรายืดไปแล้ว ขอแนะนำเป็นแชมพูอาร์แกนออยล์ค่ะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นและเติมโปรตีนให้กับเส้นผมหลังยืดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และระหว่างที่เราสระเสร็จแล้ว แนะนำนะคะ ควรใช้ผ้าซับผมเบาๆนะคะ ไม่ควรขยี้ผมนะคะ เพราะผมที่ผ่านการทำเคมีมา จะทำให้ปลายผมแห้งแล้วก็พันกัน แล้วเกล็ดผมก็จะเปิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อ 3 เลยค่ะ หลังจากสระแล้วเราก็ต้องมีการบำรุงผมหลังสระนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้เป็นพวกน้ำมันหรือเป็นพวกเซรั่มก็ได้ค่ะ แนะนำเป็นน้ำมันอาร์แกนออยล์นะคะ เพราะน้ำมันอาร์แกนออยล์จะให้ความชุ่มชื้นมากกว่าน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าว 3-5 เท่า แล้วจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดี จะทำให้ผมไม่แห้งเสีย อันนี้ควรใส่หลังจากที่เราเป่าผมให้หมาดหรือว่าตอนที่ผมแห้งแล้วจะดีกว่านะคะ เพราะจะทำให้ผมไม่แห้งและนุ่มขึ้นด้วยค่ะ ข้อ 4 เลย ก็คือการทำทรีทเมนต์ การทำทรีทเมนต์ควรทำอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งถึง 2 ครั้ง เพื่อจะเป็นการบำรุงผมได้อย่างล้ำลึก จะช่วยไม่ให้ผมแห้งเสียแตกปลายอีกด้วยนะคะ ลองนำเคล็ดลับทั้ง 4 ข้อนี้ไปใช้กันดูนะคะ แล้วคุณจะได้ผมที่ตรงสวยเงางามสุขภาพดีแบบนี้ไปอีกนานเลยค่ะ